รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธเวลาดีๆแบบนี้นะครับ เราสองพี่น้องกลับมาพบกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ กับรายการ M-Cut สาระและความบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับ
ครับผมสัปดาห์นี้นะครับอาจจะเป็นวันหยุดสำหรับใครหลาย ๆ คนด้วยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญ
ถูกต้องครับ
บางคนได้หยุดกัน
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าบางคนไม่ได้หยุดก็ไม่เป็นไรครับ อัปเดตเรื่องราวของหนังนะครับแล้วก็หาดูได้ตามช่วงเวลาว่างนะครับมีหนังดี
ถูกต้องครับ
ๆ ปลายปีน่าดูเพียบเลยครับ
ใช่ครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ เรามีตัวอย่างภาพยนตร์การผจญภัยสุดอัศจรรย์ของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง แล้วเจ้าเสือที่มีชื่อว่าริชาร์ดพาร์เกอร์ ภาพยนตร์เรื่อง Life of Pi ซึ่งเป็นผลงานเกริกเกียรติมากของผู้กำกับชาวเอเชีย อังลี ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้กวาดเงินไปทุกๆประเทศ
อือหือ
เป็นรองหนังแนวสามมิติเรื่องเดียวนะครับ อวตารครับอินเดียนี่ถล่มทลาย
อ๋อ
ประเทศจีนถล่มทลาย ไต้หวันถล่มทลาย ฮ่องกงถล่มทลายครับ
ครับผม
เป็นหนังอัศจรรย์มากครับ
อ่าเดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเหมือนเดิมเช่นเคยครับก่อนไปดูตัวอย่างหนังใหม่กันอัปเดตกันนิดนึงครับว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาฝั่งสหรัฐอเมริกาเขามีการเคลื่อนไหวขึ้นลงอันดับอย่างไรกันบ้าง
ใช่ครับ
Box Office โดย Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office สนับสนุนโดย เปิดแล้ววันนี้ Grand อี จี วี โฉมใหม่ อันดับที่ ห้า เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากหนังสือขายดีผลงานของผู้กำกับอังลี่ เรื่อง Life of Pi เรื่องราวของเด็กหนุ่มชาวอินเดียนามว่าพายพาเทล ที่มีชีวิตรอดจากเหตุการณ์เรือล่ม โดยใช้ชีวิตอยู่ในเรือกับบรรดาสิงสารสัตว์ และก็เสือคู่ใจริชาร์ดพาร์เกอร์ทำรายได้ไปอีก สิบสอง ล้าน คงที่ในอันดับที่ สี่ นะครับสำหรับแอนิเมชันผจญภัยเรื่อง Rise of the Guardians จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อซานตาคลอสกระต่ายอีสเตอร์ นางฟ้าฟันน้ำนม และแซนแมนต้องจับมือกับแจ็คฟรอสต์เพื่อปกป้องความไร้เดียงสาและจินตนาการของเด็กๆ ทำเงินเพิ่มไปอีก สิบสาม ล้านกับ ห้าแสนเหรียญ ยังเหนียวแน่นอยู่ที่อันดับที่ สาม นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องลินคอล์นภาพยนตร์ชีวประวัติของอดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นที่กำกับโดยสตีเฟนสปิลเบิร์กและนำแสดงโดยนักแสดงรางวัลออสการ์แดเนียลเดย์ลูอิสทำรายได้ไปอีก สิบสาม ล้านห้าแสนกับ เก้าพัน เหรียญ
Resurrection.
พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ยังคงครองอยู่ในอันดับที่ สอง ครับสำหรับตอนที่ ยี่สิบสาม ซึ่งใช้ชื่อตอนว่า Skyfall จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจมส์บอนด์ถูกสถานการณ์บีบบังคับให้เขาต้องพิสูจน์ความจงรักภักดีของเขาที่มีต่อเอ็มผู้บังคับบัญชาหญิงคนแกร่งนะครับทำรายได้ไปอีก สิบเจ็ด ล้านเหรียญ และภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็ต่อเนื่องจากสุดสัปดาห์ที่แล้ว ครองแชมป์เป็นสุดสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับการปิดฉากตำนานความรักระหว่างมนุษย์และแวมไพร์ใน The Twilight Saga Breaking Dawn Part ทู การร่วมกันต่อสู้ในสงครามครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายทำรายได้เพิ่มไปอีก สิบเจ็ดล้านสี่แสนกับหนึ่งหมื่นเหรียญทำรายได้รวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญ และทั้งหมดนี้คือ ห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ ช่วง First Cut โรงภาพยนตร์ฮอลลีวูดสี่มิติ เอ ไอ เอส โฟร์ ดี เอ็กซ์ แห่งแรกในเมืองไทย
This is an astounding story of courage and endurance, unparalleled in the history of shipwrecks. You're a legend among sailors out there all alone.
I wasn't alone out there. Richard Parker was with me.
Richard Parker.
This next part of the story you may find hard to believe.
So your story does have a happy ending.
Well, that's up to you.
Life of Pi.
Warner Brothers Pictures Metro Goldwyn Mayer Pictures New Line Cinema และรายการ M-Cut มอบโอกาสให้คุณได้ชมภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิดจำนวน แปดสิบ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง เพียงท่านตอบคำถามจากภาพยนตร์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หน้าลูก ดอท คอม นะครับ คำถามจากภาพยนตร์มีดังต่อไปนี้นะครับ ใครเป็นผู้ชวน Bilbo Baggins มาร่วมการผจญภัย A. Frodo B. Thorin C. Gandalf D. Beorn เอิร์ธครับ พักชมโฆษณาสักครู่นะครับ ถึงวาระแล้วครับ ที่เราจะพาทุกๆคนเดินทางเข้าสู่โลก The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิดวันนี้พิเศษจริงๆ สักครู่เดียวหลังโฆษณาครับ
ยังอยู่กับเบิร์ดและพินรี่นะครับใน M-Cut สาระและบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับมาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยรวมถึงเราสองคนด้วยนะครับนั่นก็คือเราจะท่องไปในโลกของฮอบบิท
ถูกต้องครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็นหนังซึ่งสร้างมาจากหนังสือวรรณกรรมของ เจ อาร์ อาร์ Tolkien The Hobbit ซึ่งเป็นการผจญภัยที่เริ่มต้น
ครับ
หกสิบ ปีก่อนตำนาน The Lord of the Ring ไตรภาคนะครับ ซึ่งพีเตอร์แจ็กสันใช้เวลานานมาก หนังเรื่องนี้ลงทุนสูงมาก โดยเฉพาะนวัตกรรมในการถ่ายทำเป็นครั้งแรกในรูปแบบ สี่สิบแปด เฟรม อย่างที่เราคุยกัน ซึ่งชาวโลกนั้นจะได้ประจักษ์แล้วล่าสุดก็มีการฉายรอบปฐมทัศน์ไปที่นิวซีแลนด์ในนครหลวงเวลลิงตัน
ดาราไปกันครบเลยนะ
ใช่แล้ว แล้วแม้แต่สปิลเบิร์กเอง หรือแม้แต่ทุกคนได้ยังไม่เจมส์แคมเมรอนเองตอนนี้ไปซื้อที่เลยนะฮะ
ครับ
เพื่อทำอวตารอยู่แล้วเขาตื่นเต้นมากกับหนังเรื่องนี้
ครับผม
แล้วทุกคนก็รวมตัวกันมาชมหนังเรื่องนี้บนพรมแดง หนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่มากของเจ้าบิลโบแบ็กกินซึ่งเป็นคุณลุงของโฟรโดแบ็กกินส์นั่นเองพ่อมดกันดาฟ แล้วก็เสน่ห์อยู่ที่คนแคระ สิบสาม คนที่นำทีมโดยผู้นำคนแคระทอรินโอเคนชิล
ครับผม
ซึ่งวันนี้มีเรามีเบื้องหลังมาฝากกัน
โดยเรื่องราวก็น่าติดตามครับ แล้วก็จะบอกว่าไปดูเทคนิคครับ ไปดูวิว ไปดูบรรยากาศ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเรื่องนี้
ใช่ครับ
วันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังกันนะครับ ติดตามได้กับ Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet นานาชาติครับ
ช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet นานาชาติ
We want The Hobbit to be a, a visual experience that goes several steps beyond Lord of the Rings.
Fans of The Hobbit, they're going to get so much more.
To dungeons deep and caverns.
You'll get taken on an amazing ride.
So, this is The Hobbit. I cannot guarantee his safety. Understood.
You will see more of Middle-earth than you've ever seen before.
I think that people will see more than once. I know I will.
When we made The Lord of the Rings, I was absolutely sure that that was gonna be a once-in-a-lifetime experience. I never realized that ten years later, um, <laughs> we were doing it all over again. We actually shot for two hundred and sixty-six days on The Hobbit, which was the exactly the same number of days that we shot on The Lord of the Rings. So I've <laughs> sort of done the once-in-a-lifetime experience twice, but not a third time. There won't be a third time.
It was a little bit like returning to summer camp. You know, so many of the people who were part of the first journey are part of this journey. Oh, it's all coming back to me.
It was extraordinary coming back onto set with those same people. You looked around at all the faces in the crew and thought, here we go.
The same creative talent. twenty or thirty of the most senior people were Lord of the Rings veterans.
What a treat.
Who would have thought it would ever have happened again?
I know. To have a chance to return, pop the wig on and the feet on, it kind of feels like I've stepped into a time machine. <laughs> And I get to meet all of these other actors who are coming along for the real long journey and sort of seeing in them a little bit w- what we felt like when we started.
The Hobbit is actually Professor Tolkien's most beloved book, and it's your first introduction to Middle-earth for a lot of readers.
The story of The Hobbit takes place sixty years before the events in The Lord of the Rings.
Bilbo Baggins. I'm looking for someone to share in an adventure.
We join Bilbo, as the book The Hobbit does, as a kind of home-loving, fairly solitary hobbit.
They like their comfort, they like their food, and they treat strangers with suspicion. So the worst thing that could happen in Bilbo Baggins' life is to suddenly be dragged off into a dangerous adventure.
Mister Baggins? At your service.
Hmm? Fortune comes knocking on his door in the shape of thirteen dwarfs.
Far over the misty mountains cold. Far to the east, over ranges and rivers, lies a single solitary peak.
The dwarfs' home is called Erebor, otherwise known as the Lonely Mountain. When you enter, you're in the middle of this vast subterranean palace carved out of solid rock.
Gold and jewels were the resource on which they built their dwarf kingdom.
There was this huge amount of gold, which attracted the dragon Smaug.
Dwarves try to defend Erebor, but there's nothing they can do. Erebor is literally ripped apart.